ท่ามกลางสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change ที่ก่อให้เกิดภัยคุกคามและผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสุขภาพของประชากรทั่วโลก สาเหตุสำคัญมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการดำเนินกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ จึงนำไปสู่การกำหนดข้อตกลงร่วมกันของประชาคมโลกเพื่อแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือที่เรียกว่าความตกลงปารีสเมื่อปีค.ศ. 2015 โดยมีเป้าหมายควบคุมการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกให้ต่ำกว่า 2 องศาเซลเซียส และพยายามไม่ให้เกิน 1.5 องศาเซลเซียส รวมทั้งเพิ่มขีดความสามารถในการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประเทศไทยได้แสดงความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ Carbon Neutrality ในปีค.ศ. 2050 และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero ภายในปีค.ศ. 2065 สำหรับภาคการสาธารณสุขและการจัดบริการทางการแพทย์ จากข้อมูลโดยองค์กร Healthcare Without Harm เมื่อปี 2019 รายงานว่าภาพรวมมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกคิดเป็นร้อยละ 4.4 ของปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของโลก โดยส่วนใหญ่มาจากการใช้ไฟฟ้า พลังงาน และการกำจัดของเสียต่างๆ จากโรงพยาบาล กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยในฐานะหน่วยงานที่ทำหน้าที่อภิบาลระบบส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมของประเทศตระหนักและให้ความสำคัญต่อการสนับสนุนให้สถานบริการการสาธารณสุขจัดการสุขาภิบาลอย่างยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมผ่านโครงการ Green and Clean Hospital ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 จนถึงปัจจุบัน รวมถึงส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอาทิ การอนุรักษ์พลังงานและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การใช้พลังงานหมุนเวียน ลดและจัดการของเสียทุกประเภทอย่างถูกหลักสุขาภิบาล อีกทั้งยังมีการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรในการคาดการณ์ความเสี่ยงและจัดทำแผนรองรับภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงทีเพื่อลดความเสียหายต่อทรัพยากรทางการแพทย์และสถานบริการการสาธารณสุขยังคงให้บริการกับประชาชนได้อย่างต่อเนื่อง
ถึงเวลารวมพลังภาคสาธารณสุขทั่วประเทศในการขับเคลื่อนสู่การเป็นสถานบริการการสาธารณสุขคาร์บอนต่ำและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศร่วมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพด้วยการจัดการสุขาภิบาลที่ยั่งยืนและจริงจังต่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเกิดผลผลิตและผลลัพธ์สำคัญได้แก่ โรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขผ่านการประเมิน Green and Clean Hospital Challenge ระดับมาตรฐานขึ้นไปร้อยละ 86 ขยะติดเชื้อได้รับการจัดการอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการและกฎหมายร้อยละ 98.9 ปี 2567 ถึง 2568 มีโรงพยาบาลต้นแบบคาร์บอนต่ำและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจำนวน 22 แห่ง หน่วยบริการกระทรวงสาธารณสุขติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วจำนวน 1,616 แห่ง หรือคิดเป็นร้อยละ 87 ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 53,280 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี โดยตั้งเป้าหมายติดตั้งโซลาร์เซลล์ครบ 1,857 แห่ง จะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 99,458.49 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี ประเทศไทยได้ร่วมนำเสนอผลการดำเนินงานบนเวทีขององค์การอนามัยโลกและประเทศต่างๆ เพื่อเป็นต้นแบบการพัฒนาและขับเคลื่อนสู่การเป็น Green Health Sector ในเวทีระหว่างประเทศ
การจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อมที่ดีในโรงพยาบาลตามนโยบาย Green and Clean Hospital Challenge นอกจากจะช่วยให้ประชาชนผู้มารับบริการและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมีความปลอดภัยแล้ว ยังมั่นใจได้ว่าชุมชนและสิ่งแวดล้อมจะปลอดภัยจากมลพิษสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดจากกิจกรรมต่างๆของโรงพยาบาลได้อย่างดีด้วย หน่วยงานภาคสาธารณสุขทุกแห่งจึงควรให้ความสำคัญกับการดำเนินกิจกรรมกรีนได้แก่การจัดการของเสียและน้ำเสียส้วมและสิ่งปฏิกูล การอนุรักษ์พลังงาน การจัดการสิ่งแวดล้อม น้ำสะอาด และอาหารปลอดภัย ด้วยหลักการสุขาภิบาลอย่างยั่งยืนที่ช่วยลดโลกร้อนได้อีกทางหนึ่ง เพื่อให้ผู้รับบริการและประชาชนสุขภาพดี ผมขอเชิญชวนหน่วยงานสาธารณสุข ทั้งภาครัฐ เอกชน รวมถึงประชาชน ร่วมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดี และร่วมกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจัง ที่จะนำไปสู่การลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนครับ
ทัศน์สาธารณสุขยุคใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมพร้อมก้าวเข้าสู่ Green Health Sector ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะมารวมพลังภาคสาธารณสุขทั่วประเทศค่ะ ในการขับเคลื่อนสู่การเป็นสถานบริการสาธารณสุขคาร์บอนต่ำและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปด้วยกันนั่นเองนะคะ และในโอกาสนี้ค่ะ ดิฉันจะขออนุญาตนำพาแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ เข้าสู่พิธีมอบนโยบายการขับเคลื่อนภาคสาธารณสุขคาร์บอนต่ำและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกับ Green and Clean Hospital Challenge Forum 2025 รวมพลังสาธารณสุขยุคใหม่ ยกระดับรับมือลดโลกร้อน กับหัวข้อ Upscaling Green and Clean Hospital to Smart Healthcare and Green Health Sector นั่นเองค่ะ ในลำดับถัดไปค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะ ท่านเดชอิศม์ ขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข มอบนโยบายการขับเคลื่อนภาคสาธารณสุขคาร์บอนต่ำ และเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมถึงแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญท่านด้านบนเวทีค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะคะ และขอเรียนเชิญแพทย์หญิงอำพร เบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมอนามัยค่ะ กล่าวถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านเดชอิศม์ ขาวทอง ดิฉันแพทย์หญิงอำพร เบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมอนามัย ในนามคณะผู้จัดงาน ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานการจัดงานยกระดับคุณภาพ การจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานบริการสาธารณสุข ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเอื้อต่อสุขภาพประจำปี 2568 การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อภาพรวม การพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชากรทั่วโลก สาเหตุสำคัญมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากข้อมูลปี 2565 พบว่าประเทศไทยปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากทุกภาคส่วน 385.9 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ในขณะที่สถานบริการสาธารณสุข แม้จะปล่อยเพียง 33.8 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี แต่ก็ให้ความสำคัญในการมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหานี้มาอย่างต่อเนื่อง โดยกรมอนามัยได้ดำเนินโครงการ Green and Clean Hospital และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศด้านสถานบริการสาธารณสุขคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนต่ำ และเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งในปี 2568 นี้ มีผลการดำเนินงานผ่านระดับมาตรฐานขึ้นไปร้อยละ 86 และผ่านเกณฑ์ระดับท้าทายด้านการพัฒนาโรงพยาบาลคาร์บอนต่ำ และเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจำนวน 22 แห่ง ซึ่งยังมีความจำเป็นที่จะต้องขับเคลื่อนให้ภาคสาธารณสุขยุคใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น ในปีนี้กรมอนามัยจึงได้จัดงานยกระดับคุณภาพการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อม ในสถานบริการสาธารณสุขที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเอื้อต่อสุขภาพประจำปี 2568 ภายใต้หัวข้อ Upscaling Green and Clean Hospital to Smart Healthcare and Green Health Sector รวมพลังสาธารณสุขยุคใหม่ ยกระดับรับมือลดโลกร้อน เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และเชิดชูเกียรติสถานบริการสาธารณสุขคาร์บอนต่ำ และเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป็นต้นแบบสำหรับการขยายผลการดำเนินงานให้ครอบคลุมยิ่งขึ้นต่อไป การจัดงานในวันนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากพลังของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมแห่งนี้จำนวน 300 คน และผ่านระบบออนไลน์จำนวนมากกว่า 400 คน และยังได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ผู้แทนองค์การอนามัยโลก ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และองค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านเดชอิศม์ ขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้กรุณาให้เกียรติมอบนโยบายการขับเคลื่อนภาคสาธารณสุขคาร์บอนต่ำ และเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และมอบโล่รางวัล Green and Clean Hospital Challenge ระดับท้าทายด้านการพัฒนาโรงพยาบาลคาร์บอนต่ำ และเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ งานยกระดับคุณภาพการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อม ในสถานบริการสาธารณสุขที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเอื้อต่อสุขภาพ ประจำปี 2568 หรือ Green and Clean Hospital Challenge Forum 2025 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านอธิบดีกรมอนามัย ท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ท่านวิทยากร ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป็นความท้าทายที่ทุกประเทศทั่วโลกต้องเผชิญ การปรับตัวให้เข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำ จึงเป็นทิศทางข้อผูกพันที่ประเทศไทยต้องดำเนินการ ทั้งในด้านการลดก๊าซเรือนกระจก หรือ mitigation และการปรับตัวหรือ adaptation รัฐบาลจึงมีนโยบายที่ส่งเสริมเศรษฐกิจสีเขียว และสานต่อนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอน เพื่อให้ประเทศไทยเป็นผู้นำของอาเซียน ในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ ในขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายโรงพยาบาลสีเขียว จึงให้สถานบริการสาธารณสุขทุกแห่ง ดำเนินการให้ได้มาตรฐาน Green and Clean Hospital และยกระดับเป็นโรงพยาบาลคาร์บอนต่ำ และเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ พร้อมจัดบริการโดยคำนึงถึงความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผมเชื่อมั่นว่าผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน จะสามารถนำองค์ความรู้ และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปปรับใช้ในการยกระดับ ให้เป็นสถานบริการคาร์บอนต่ำและเท่าทันต่อ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผมขอแสดงความยินดีและชื่นชมโรงพยาบาลที่ ได้รับโล่รางวัล Green and Clean Hospital ทั้ง 22 แห่ง และขอให้พวกเราช่วยกันขยายผลการดำเนินงาน ไปยังสถานบริการสาธารณสุขอื่นๆทั่วประเทศต่อไป สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกัน ขับเคลื่อนการดำเนินงาน และร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้สังคมดีขึ้นอย่างยั่งยืนขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านเดชอิศม์ ขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานมอบนโยบายการขับเคลื่อนภาคสาธารณสุขคาร์บอนต่ำและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในครั้งนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านยังอยู่ด้านบนเวทีต่อนะคะเพื่อแสดงพลังความร่วมมือค่ะในการขับเคลื่อนนโยบายการขับเคลื่อนภาคสาธารณสุขคาร์บอนต่ำและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในลำดับต่อไปค่ะและในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนะคะแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยด้านบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญนายแพทย์ภานุวัฒน์ปานเกตอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพด้านบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญนายแพทย์ปรีชาเปรมปรีผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่4ด้านบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญนายแพทย์อัครฐานจิตนุยานนท์รองอธิบดีกรมการแพทย์ด้านบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ เอาละค่ะทุกท่านคะเราจะเข้าสู่ช่วงสำคัญของงานในวันนี้ค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ใช้มือแตะบนหน้าจอค่ะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความร่วมมือในการแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศร่วมกันนะคะ และดิฉันขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ภายในห้องนี้ รวมไปถึงนะคะท่านผู้ชมที่กำลังทำการรับชมผ่านทางไลฟ์สดของเราค่ะ ร่วมกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ดิฉันขออนุญาตให้สัญญาณนะคะ 5 4 3 2 1 และนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ถึงการตระหนักนะคะ และเห็นความสำคัญต่อสถานการณ์ค่ะ และพร้อมขับเคลื่อนภาคสาธารณสุขยุคใหม่ เพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมาย และทิศทางในระดับสากลและประเทศ เพื่อให้ประเทศไทยค่ะ เป็นผู้นำอาเซียนในด้านการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศนั่นเองนะคะ เป็นการแสดงพลังความร่วมมือในการขับเคลื่อนนโยบายการขับเคลื่อนภาคสาธารณสุขคาร์บอนต่ำและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในวันนี้ด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะทุกท่านคะมองกล้องหลักด้านหน้าก่อนนะคะ ให้พี่ช่างภาพได้เก็บภาพความประทับใจในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตมองกล้องหลักด้านหน้าสักครู่นะคะ พี่ๆช่างภาพได้ภาพเรียบร้อยไหมคะ ได้ภาพเรียบร้อยนะคะ และในลำดับถัดไปค่ะ ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญคณะทำงานท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขขึ้นด้านบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยด้านบนเวทีค่ะ และขอเรียนเชิญนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี ด้านบนเวทีนะคะ เพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ เรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตเก็บภาพนะคะ ทุกท่านคะมองกล้องหลักได้เลยค่ะ พี่ตากล้องหลักยกมือได้เลยนะคะ ขออนุญาตทุกท่านขยับมาทางด้านขวามือสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามของภาพค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะทุกท่านค่ะ ขออนุญาตมองกล้องหลักก่อนนะคะ ขออนุญาตกล้องด้านหลังด้วยนะคะ พี่ๆช่างภาพได้ภาพครบนะคะ ขอขอบพระคุณคณะทำงานท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และขอขอบพระคุณนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลย และนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอย่างสูงค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญทั้ง3ท่านพักผ่อนด้านล่างเวทีก่อนนะคะ ในลำดับถัดไปค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญรองอธิบดีกรมอนามัย และผู้ทรงคุณวุฒิด้านบนเวที และผู้บริหารกรมอนามัยส่วนกลางค่ะ ขอเรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ ขออนุญาตนะคะให้ทีมงานช่วยจัด position สักครู่นะคะ อาจจะต้องขอความร่วมมือนะคะในการซ้อนไหล่นะคะเพื่อความสวยงามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตมองกล้องหลักด้านหน้าสักครู่นะคะ และขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารกรมอนามัยส่วนกลางค่ะที่บริเวณด้านหน้าเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกระเถิบมาทางด้านขวานะคะขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตกระเถิบมาทางด้านขวาสักเล็กน้อยนะคะ มองกล้องหลักด้านหน้าสักครู่ค่ะ ขออนุญาตนะคะตากล้องด้านหลังสักครู่นะคะ พี่ๆช่างภาพได้ภาพเรียบร้อยขออนุญาตอีกหนึ่งกล้องนะคะ เรียบร้อยนะคะขอขอบคุณนะคะผู้บริหารกรมอนามัยส่วนกลางเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านประธานนะคะยังอยู่ด้านบนเวทีค่ะเพื่อมอบรางวัลให้กับหน่วยงานนะคะที่ดำเนินงานพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานบริการสาธารณสุขนั่นเองนะคะ ในงาน Green and Clean Hospital Challenge ระดับท้าทายค่ะด้านการพัฒนาโรงพยาบาลคาร์บอนต่ำและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะและในลำดับถัดไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญนายแพทย์ทิติแสวงธรรมค่ะรองอธิบดีกรมอนามัยกล่าวรายนามหน่วยงานที่ได้รับรางวัลขอเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะคะ
รายนามโรงพยาบาลรับโล่รางวัล Green Clean Hospital Challenge ระดับท้าทายด้านการพัฒนาโรงพยาบาลคาร์บอนต่ำและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศปี 2567 และการดำเนินงานต่อเนื่อง 1. โรงพยาบาลบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ 2 โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ 3 โรงพยาบาลบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ 4 โรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์ จังหวัดเลย 5 โรงพยาบาลชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ และ 6 โรงพยาบาลรามัน จังหวัดยะลา ต่อไปเป็นรายนามโรงพยาบาลรับโล่รางวัล Green Clean Hospital Challenge ระดับท้าทายด้านการพัฒนาโรงพยาบาลคาร์บอนต่ำ และเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศปี 2568 1. โรงพยาบาลลำปาง จังหวัดลำปาง 2. โรงพยาบาลพิษณุเวช จังหวัดพิษณุโลก 3. โรงพยาบาลเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี 4. โรงพยาบาลสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี 5. โรงพยาบาลหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี 6. โรงพยาบาลสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ 7. โรงพยาบาลฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ 8. โรงพยาบาลกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม 9 โรงพยาบาลนาด้วง จังหวัดเลย 10 โรงพยาบาลหนองหาน จังหวัดอุดรธานี 11 โรงพยาบาลหนองคาย จังหวัดหนองคาย 12 โรงพยาบาลคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ 12 โรงพยาบาลอุบลรักษ์ธนบุรี จังหวัดอุบลราชธานี 14 โรงพยาบาลท่าแซะ จังหวัดชุมพร 15 โรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนราธิวาส และ 16 โรงพยาบาลบันนังสตา จังหวัดยะลา
กราบขอบพระคุณนายแพทย์ทิติแสวงธรรมรองอธิบดีกรมอนามัยเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ให้เกียรติขึ้นกล่าวรายนามหน่วยงานที่ได้รับรางวัลนะคะ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ยังอยู่ด้านบนเวทีต่อนะคะ แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะโอกาสนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญอธิบดีกรมอนามัยขึ้นด้านบนเวทีค่ะ เพื่อถ่ายภาพร่วมกันกับผู้ที่ได้รับรางวัลเป็นที่ระลึกในวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญตัวแทนนะคะ ขออนุญาตแบ่งเป็น 2 ชุดนะคะ ชุดแรก 11 ท่านนะคะ เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันกับท่านประธานในพิธี และอธิบดีกรมอนามัยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอทุกท่านช่วยขยับใกล้ๆกันสักครู่นะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตมองกล้องหลักค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ ช่างภาพท่านอื่นด้วยนะคะ ยิ้มเยอะๆได้เลยนะคะทุกท่านคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ พี่ๆช่างภาพได้ภาพเรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตเชิญตัวแทนโรงพยาบาลพักผ่อนสักครู่นะคะ ขออนุญาตนะคะ ชุดถัดไปค่ะ อีก 11 ท่านด้านบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันในวันนี้นะคะ และขออนุญาตแสดงความยินดีกับตัวแทนทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ได้รับโล่รางวัล Green and Clean Hospital Challenge ระดับท้าทายค่ะ ด้านการพัฒนาโรงพยาบาลคาร์บอนต่ำ เท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะคะ ขออนุญาตเช่นเดิมค่ะ มองพี่ตากล้องหลักก่อนนะคะ ขออนุญาตเก็บภาพด้วยนะคะ สักครู่นะคะ พี่ๆช่างภาพได้ภาพเรียบร้อยนะคะ ขอขอบพระคุณตัวแทนทุกท่านด้วยนะคะ และขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ และต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ท่านประธานของเราค่ะ ท่านเดชอิศม์ ขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ